สั่งอาหารหน่อยครับ
พี่ไปสิ
พลอยก็ไปสิ
แต่พี่เป็นพี่นะ ไปสิ
เออรับอะไรดีคะ
เอาข้าวไข่เจียว ใส่มะนาว ไม่ใส่หอมหัวใหญ่ครับ
ยังกินเหมือนเดิมอยู่อีกเหรอคะเนี่ย
ก็มันอร่อยนี่ครับ เดี๋ยวนี้ร้านใหญ่โตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ว่าแต่ ลูกค้าเยอะไหมอ่ะ
ก็ ก็ก็พอได้ค่ะ เดี๋ยวรีบไปทำให้เดี๋ยวนี้ละค่ะ
มองหาอะไรอยู่หรอพลอย ทำไมไม่มานั่งคุยกับพี่ตรงนี้อ่ะ
เออ ได้ค่ะ
เป็นอะไรไปพลอย กลัวอะไรอยู่หรือเปล่า
เปล่าค่ะ พี่สบายดีไหมคะ
พี่สบายดีครับ พลอยก็รู้นี่ ว่าชีวิตพี่เป็นยังไง
พี่มาที่นี่ พี่มีอะไรหรือเปล่า
แล้วการที่พี่มาที่นี่ แล้วมันต้องมีเรื่องอะไรด้วยเหรอ พี่ก็แค่อยากจะมากินข้าว ไม่ได้เลยหรือไง
ได้ค่ะ พี่มาได้ตลอดเลย เออคือว่าหนูต้องไปเตรียมอาหารไว้รอรับลูกค้าค่ะ
ตามสบายครับ
ขอตัวนะคะ พี่มิว พลอยกลัวพี่
พี่ก็กลัวเหมือนกัน
เราเราจะทำไงดีอะพี่ ถ้าเขาไม่พอใจเราขึ้นมา เขาทำอะไรเราไหมอะ
พี่ก็ไม่รู้อ่ะแต่ถ้าเขาอยากได้อะไรก็อย่าไปขัดใจเขาเลยนะ
โอเคพี่
เออเตยหอม เดี๋ยวพ่อไปบอกให้แม่ทำกับข้าวไว้ก่อนนะ หนูอ่ะอยู่คนเดียวไปก่อนนะลูกห้ามดื้อเด็ดขาดนะเข้าใจไหม
ค่ะพ่อ
เก่งมากครับลูกเดี๋ยวพ่อมานะ
คุณลุงคะขาลุงหายไปไหนแล้วคะ
ขาลุงหายไปไหนหรอ พอดีว่า ลุงเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะลูก ก็เลยเสียขาไปข้างนึง
คุณลุงเสียดายไหมคะ
ถ้าถามว่าเสียดายไหมหรอ มันก็เสียดายนะ แต่ลุงว่ามันคุ้ม กับที่เสียไป
คุณลุงพูดอะไรเตยหอมไม่เข้าใจ
ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ไหม หนูเตยมานั่งข้างๆลุง ลุงจะได้เล่าให้ฟังไง
ค่ะ
พลอย พลอยเอาไปเสิร์ฟทีสิ
ไม่เอาพี่ พี่ก็ไปเองดิ
พี่กลัว
พลอยก็กลัว
อืมหอมจังเลยอ่ะ มิวทำอะไรให้เตยหอมกินดีเตยหอมหิวแล้วนะ
แล้วเตยหอมอยู่ไหนอะ
พี่ให้นั่งรออยู่ในร้านอ่ะ
ฮะ
นี่พี่ปล่อยเตยหอมอยู่คนเดียวเหรอ
ใช่ ปกติเตยหอมก็อยู่คนเดียวได้เนี่ยทำไมหรอ
พี่ลูกค้าที่อยู่ในร้านเราอะเขาน่ากลัวมากเลยนะ
ใช่ หนูว่าเรารีบออกไปดูเตยหอมเถอะ ก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ชอบไหมลูก
ชอบค่ะ
ถ้าอย่างนั้นวันหลังเนี่ย เดี๋ยวลุงจะซื้อมาให้เยอะๆเลยนะหนูเตย
เตยหอมมานี่ลูก พี่เจ พี่อยากได้เท่าไหร่อ่ะพี่บอกมิวมาตรงๆเลยดีกว่ามิวจะหามาให้พี่ตอนนี้เลย
ใช่พี่ เดี๋ยวหนูกับพี่มิวอ่ะจะหามาคืนพี่เอง แต่พี่อย่าทำอะไรพวกเราเลยนะ
พี่เจ กว่าพวกเราจะมาถึงจุดนี้ได้อ่ะมันลำบากมากเลยนะพี่ มิวขอเถอะนะถือว่าเห็นแก่หลานนะพี่
นี่พวกแกคิดว่าพี่มาที่นี่ เพื่อมาทำลายชีวิตพวกแกเหรอ ทำไมพวกแกถึงคิดว่าพี่เป็นคนแบบนั้นวะ
ก็ ก็เพราะว่าพวกเราทำให้พี่ต้องเสียขาไปอ่ะ ชีวิตพี่ก็เลยต้องพังแบบนี้อ่ะ
ชีวิตพังเหรอ สวัสดีครับเอารถมาซ่อมเหรอครับ
นี่มึงไม่รู้หรือมึงแกล้งโง่เนี่ยฮะ เงินที่มึงยืมเจ๊ไปเนี่ยเลยกำหนดมาหลายเดือนแล้วนะ
แต่ว่า ผมไม่เคยยืมเงินเจ๊เลยนะครับ
เอ้า ก็น้องสาวสองคนของมึงไง ยืมเงินเจ๊ไปแปดแสนอะแล้วไปทำธุรกิจเจ๊งไม่เป็นท่า ตอนนี้ดอกเบี้ยรวมกันเนี่ยเป็นล้านแล้วนะแบบนี้เจ๊ทำไงเนี่ยมันก็หนีไปแล้วด้วย
ล้านหนึ่งเลยเหรอครับ
ก็ใช่อะสิ
ได้ครับเจ๊ให้ไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะหามาคืนให้นะครับแต่ว่าผมขอเวลาหน่อยได้ไหมครับเจ๊
ก็ได้ แต่วันเนี้ย ยังไงยังไงเจ๊ก็ต้องขอให้มีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างก็แล้วกันนะ อามกัง จัดการมัน
ครับ เฮ้ย นี่พวกมึงจะทำอะไรอ่ะปล่อยนะเว้ย ปล่อย ปล่อยกูด้วยจะทำอะไรอ่ะปล่อยแล้วเว้ยปล่อยแล้วเว้ย ปล่อยแล้วเว้ย อ้า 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 มันก็แค่ขาข้างเดียวอ่ะ มันจะไปสำคัญอะไรวะ เท่ากับการที่ต้องถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวอ่ะ ที่ผ่านมา พี่ยอมอดทนใช้หนี้ให้พวกแกจนหมด เพราะพี่ก็แค่หวังว่า พวกแกจะกลับมาหาพี่บ้างมาเยี่ยมพี่บ้าง แต่ก็ไม่เคยมีเลย
มิวขอโทษ มิวไม่กล้าไปสู้หน้าพี่อ่ะ
ใช่พี่ ตอนรู้ว่าพี่เสียขาไปอ่ะยิ่งทำให้รู้สึกผิดจนเหมือนเป็นตาบาปติดตัวพวกเราไปตลอดเลยนะพี่
รู้สึกผิดงั้นเหรอ แต่อย่างน้อย พวกแกก็ควรมาเยี่ยมพี่บ้าง มาหาพี่บ้างไม่ได้ได้ยังไงวะ จิตใจพวกแกมันทำด้วยอะไรอ่ะ โคตรใจดำเลยวะ พี่ไม่คิดเลยนะ ว่าน้องสาวสองคนที่พี่รักมากที่สุดในชีวิตอ่ะจะเป็นคนแบบเนี้ย
มิวขอโทษ
หนูก็ขอโทษนะพี่
ขอโทษเหรอ นอกจากคำว่าขอโทษ พวกแกพูดคำอื่นไม่เป็นแล้วหรือยังไง เวลาที่พวกแกทำผิด พวกแกก็แต่ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษอยู่อย่างนั้นน่ะ พี่ก็ให้อภัยอยู่ตลอด แล้วเวลาที่พวกแกมีความสุขอะ พวกแกเคยนึกถึงพี่บ้างไหม เพราะว่าเวลาที่พวกแกลำบาก พี่ก็ขอยื่นมือเข้าไปช่วยตลอด
อืมเราเนี่ยนะ คราวหลังจะทำอะไรอ่ะก็ระวังตัวหน่อยสิ เดี๋ยวก็เจ็บตัวอีกอ่ะรู้เปล่า
พี่เจ มิวก็ระวังอยู่นะแต่มันเป็นอุบัติเหตุอ่ะ เลิกบ่นได้แล้ว
ก็พี่เป็นห่วงไง อีกกัดนึง อืม อิ่มหรือยัง ถ้ามิวยังไม่อิ่มเนี่ยพี่จะได้ลงไปมินิมาร์ทไปซื้ออะไรมาให้เรากิน
อิ่มแล้วพี่ พี่เจ มิวขอบคุณพี่มากเลยนะ ที่ดูแลมิวอ่ะ มิวสัญญานะว่าถ้ามิวมีงานที่มั่นคงแล้วอ่ะมิวจะดูแลพี่เอง
แหมขอให้มันจริงเหอะไม่ใช่ว่าถึงเวลาจริงๆมาเนี่ย หายหัวนะเราอ่ะ
ไม่มีวันนั้นอยู่แล้ว
นอนพักก่อน เดี๋ยวพี่มานะ
พี่เจ พลอยช่วยไหม
แหม ควรจะมาช่วยตั้งนานแล้วป่ะ เนี่ย มีแต่ของพลอยกับของมิวเท่านั้นเลยอ่ะ แล้วมีอะไรอ่ะไม่ต้องอ้อมค้อมเลยนะอยากได้อะไรอีกแล้วเราอ่ะ
พอดีว่า พลอยอยากเรียนทำอาหารน่ะขอเงินหน่อยได้ไหม
อืม ได้สิแล้วไอเรียนทำอาหารเนี่ย มันเท่าไหร่อ่ะ
หมื่นห้า
โอ้ หมื่นห้าเลยเหรอ
นะพี่เจ ก็อาจารย์ที่เนี่ยเขาเป็นถึงมาสเตอร์เชฟเลยนะ พลอยสัญญาถ้าพลอยมีร้านเป็นของตัวเองอ่ะพลอยจะเลี้ยงพี่เองนะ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 
อ่ะก็ได้ แต่พลอยสัญญากับพี่แล้วนะ ว่าถ้าพลอยมีร้านอาหารอ่ะพลอยจะดูแลพี่
เย้พี่เจน่ารักที่สุดเลยอ่ะขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องมาอ้อนเลย นี่ค่ะ
พี่เจ พี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
อยู่กินกับพวกเราก่อนไหม ใช่ เดี๋ยวหนูกับพี่มิวเลี้ยงพี่เอง
คุณลุงคะ คุณลุงกลับมาหาเตยหอมอีกนะคะ
หนูเตย หนูต้องเป็นเด็กดีนะรู้ไหมลูก เชื่อฟังพ่อแม่ อย่าดื้ออย่าซน แล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยนะ ลูกสาวน่ารักดีนะ ดูแลเขาให้ดีๆล่ะ ให้เขามีชีวิตที่ดี
ทำไมแม่กับน้าไม่บอกหนูว่ามีพี่ชาย
แม่ก็จะบอกหนูวันนี้นี่แหละ ว่าแต่ลุงเขาพูดอะไรบ้างหรอ
ลุงเขาบอกว่าเขาคิดถึงแม่กับน้า เขาก็เลยมาหาค่ะ